ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลก รายการดีมีสาระ ที่นำเอาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนา และเรื่องราวที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ มาพูดคุยกัน เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ เกิดความเข้าใจ และนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติดีร่วมกัน รายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆ อย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน รายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากพิธีกรจิตอาสา นะซึ่งพิธีกรท่านนี้ญาติโยมท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี พบกับคุณมอลลี่ อมรรัตน์สิงห์สิริจากทัวริงอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สาธ
นุมัสการพระอาจารย์ค่ะ
นะเป็นพิธีกรจิตอาสาว่างจากภารกิจที่บริษัททัวร์ก็จะมาช่วยการเผยแผ่ของ WBTV อยู่เป็นประจำ ส่วนอีกท่านหนึ่งนั้น ถือได้ว่า เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของ วิทยากรจัดการอบรมเป็นนักจิตวิทยา วันนี้เราเอานักจิตวิทยาประเภทที่ว่าแม่มดนะแม่มดจิตวิทยา มาสู้กับตุ๊กตาเทพวันนี้ พบกับคุณวราลีจิเนราวัฒน์ขอเจริญพร
นมัสการค่ะพระคุณเจ้าสวัสดีค่ะพี่
สาธุ
สวัสดีค่ะ
มอลลี่ค่ะ
นะเอาละวันนี้น่าจะสนุกเลยทีเดียว เรากำลังพูดกันถึงเรื่องที่อินเทรนด์มากๆตอนนี้ ถ้าใครไม่พูดเรื่องนี้ถือว่านะไม่เท่เลยไม่ทันสมัยเลย
ใช่ ตก
ใช่ค่ะ
นะ
กระแส fever ไปใช่
ตกกระแส
ตอน
ไหมคะ
นะคุณมอลลี่จะเริ่มประเดิมด้วยการ talk ประเด็นไหนของเรื่องตุ๊กตาลูกเทพขอเจริญพร
ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเกริ่นกันนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ เพราะว่าญาติโยมบางท่านอาจจะไม่ได้ติดกระแสของเรานะคะ ตอนนี้ก็ top hit fever สุดก็ตุ๊กตาลูกเทพใช่ไหมคะมีกันมาแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตถึงขนาดแบบบางสายการบินนี่เปิดให้ขายตั๋วที่นั่ง
ใช่ ถูกต้อง
บางสายบอกว่าเฮ้ยรับไม่ได้ ตำรวจออกมาบอกว่าอาจจะมีการซุกซ่อนยาเสพติดในตุ๊กตาโอ้ยเป็นประเด็นมากมายที่ผ่านมานะคะ
น่ะ <laughs> ใช่สาธุ
เดี๋ยวเรามาเข้าคำถามกันเลยดีกว่านะคะ มาถาม แม่มดจิตวิทยาของเราก่อนแล้วกันว่าที่บ้านนี่มีไหมคะตุ๊กตาลูกเทพ
ที่บ้านเนี่ย มีคล้ายๆแต่จะไม่ใช่ตามสมัยนิยมอะค่ะ
อื
แต่ว่า
อืม
ม
คนรอบๆข้างเนี่ยมีหลายคนมีหลายแบบ
อืม
มีหลายคนหลายแบบ
มีวิวัฒนาการตั้งแต่ กุมารทองเป็นลูกเทพรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นแฟชั่น
อื ม
โอ้โห
รุ่น
โอ้โห
แบบแต่งหน้ามี
นะ
prop ตอนนี้พัฒนาการหน่อยก็เริ่มมีการแบบ ทำเป็นแบบคล้ายๆกับคอลเลกชันลูกเทพใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ผับสปาย
ใช่เพราะว่าอย่างกับตามร้านเดี๋ยวเนี้ยแถวแถวร้านที่ขายตุ๊กตานี้เห็นบอกว่ามีเป็น
อืม อืม
option มีตั้งแต่การแต่งหน้าการตัดเสื้อผ้า
อืม
accessory ของตุ๊กตาเทพหลายๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมเมื่อ2-3 วันนี้หนังสือพิมพ์ลงข่าว สันนิษฐานว่านะดูจากการนุ่งห่มแล้วเป็น พระหรือไม่ก็สามเณรโคงกำลังอุ้มตุ๊กตาลูกเทพอยู่อันนี้แหละโอ้โหเมาส์กันสนุกเลยนะเดี๋ยวเรา
อืม
อืม
จะได้คุยประเด็นนี้กันต่อไปนะ
อืมค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องที่กำลัง fever ในสังคมไทยของเรา
ใช่ค่ะฮอตมากๆเลยประเด็นนี้นะคะแล้วพี่วราลีคิดยังไงอะคะกับเมื่อเห็นคนเดินอุ้มตุ๊กตาลูกเทพไปตามสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะพี่
นะสาธุ
ครั้งแรกๆที่เห็นนะคะรู้สึกว่าเหมือนเป็นแฟชั่นเหมือนตอนมีตุ๊กตาบลายหรือว่ามีหมาพุดเดิ้ลแล้วหิ้วกระเป๋าเพียงแต่ว่าหมาพุดเดิ้ลเวลาเอาไปเดินห้างลำบาก
อื
อืม
แต่ตอนนั้น feeling แรกนะที่
ม
อ่าอ่าอ่า
ยังไม่รู้ที่มาที่ไปเอ๊ะทำไมคนถือไอ้ตุ๊กตานี้เยอะขึ้นเรื่อยๆบลายหรือเปล่าแต่
ค่ะ
อืม
หลังๆเริ่มเห็นว่าเออมันมียันที่หน้า
อืม
เออพัฒนาการ
วิวัฒนาการเอ๊ะมันมียันที่หน้าแล้วก็มีการแบบว่าเออเนี่ยไปปลุกเสกอย่างล่าสุดมีเห็นวัดแถวแถวทางอมวานเนาะมีงานพิธีกรรมยิ่ง
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
ใหญ่เลย
อ่า
ซึ่งเป็นวัดที่เราค่อนข้างจะไปสักการะบ่อยนะคะ
อืม
อืม
พิธีการปลุกเสกนะคะแล้วก็เห็นคนแบบพยายามจองวันเวลาที่จะไปเลือกอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้สึกถึงกระแสที่แรงขึ้นแต่
อืม อืม
อือหือ
ว่าก็จะไม่ได้อินกับมันนะคะแต่ค่อนข้างจะเข้าใจสังเกตอารมณ์ความรู้สึกพาไปกินแพนเค้ก ลูกเทพ
พาไปทานร้าน
อืม
ทำไปกัน after you แล้วก็
อาหาร
อืม
นั่งแล้วก็พาไปสปาทำผม
อ่า
หนักๆเข้าก็มีพาไปทำ facelift คล้ายๆกับอย่างที่คลินิกของเพื่อนนะ
ดึงหน้า
ดึง
ดึงหน้า
อืม
หน้าซึ่ง
ให้สวย
อ่า
เราก็งงว่าเออลูกเทพหน้าเธอก็ตึงอยู่แล้วแล้วจะไปตึงทำไมอะไรเงี้ย
โอ้ตายละ <laughs>
ต่อไปต้องนิมนต์พระไปบังสุกุลถ้าเกิดตุ๊กตาลูกเทพมีอันเป็น
เป็นไป
เป็นอะไรไปมีอันเป็นไป
ป่วยป่วย
เนี่ยป่วยอะไร
คือแบบว่า
พาไปโรงพยาบาลอะไรอย่าง
ประมาณนี้ เออ
อืม
งี้อ่าฮะ
เออคงจะพัฒนาการไปเรื่อยๆอืม
เรื่อง เรื่องราวเยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยเห็นว่าบางท่านที่เป็นนิสิตนักศึกษาอาจารย์บอกว่าเนี่ยถ้าอุ้มตุ๊กตาลูกเทพเข้าไปในห้อง
อ่า อืม อืมห้องเรียน
คุณต้องให้ทำรายงาน
เออ
ทำวิจัยออกมา present
อืม
อะไรอย่างเงี้ยจากประเด็นที่เราได้ยินกับข่าวๆมานะคะซึ่งแบบว่า
อืมฮึ
น่าเป็นห่วง
นะ
นะคะคิดว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราที่เป็น
อืม
fever ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงว่า
อืม
what's going on ใช่ไหมคะมันเกิดอะไร
เออ
วันที่ CNN มาถ่ายใช่ไหมเป็นอะไร
ขึ้น
เออเออใช่
กัน
<laughs> แล้วเป็นยังไงคะพี่จาก
นะ
เอามา merge กับจิตวิทยาของพี่นี่มันปรากฏการณ์ติดลูกเทพนี่มันเกิดมาได้อย่างไรคะพี่
อืม เออให้แม่มดวินิจฉัยสักนิดหนึ่ง
ช่วยวินิจฉัยนิดนึง
ถ้าวินิจฉัยจากที่สังเกตจาก case study ที่เราสังเกตอาจจะไม่ได้เยอะมากนะประมาณสัก10กว่าเคสที่เรา observe ใกล้ๆชิดนะคะ
ค่ะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าจะมีแนวโน้มว่าจะเป็นเพศหญิงเยอะแล้วก็เพศที่2นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหงาคืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเรื่อง
อือฮึ อ
อืม
ธุรืกิจมีความเหงาในใจค่อนข้างลึก
ม
คือไม่มีคู่ยาวนานอ่ะสังเกต
อ่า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 
pattern เนี้ย
ค่ะ
เออ
แล้วค่อนข้างจะหลังจากที่มีลูกเทพก็อาจจะหายเหงาคุยกับเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชื่นชมกันแล้วก็คุยเองตอบเองพาไปนู่นไปนี่พอความเหงามันถูกเติมเต็มอะค่ะ
อืม
อืม
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขารักเหมือนคนติด
ค่ะ
อืม
หมอนเหม็นอะ
อืมอืม
แต่ว่าเขาจะ assume ว่าแค่หมอนเหม็นมันไม่มีคุณค่ามันก็แบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จับต้องไม่ได้
อ่า อ่า
อืม
ทีนี้อีก step หนึ่งก็คือว่าทำไมคนที่ถือถึงรวยนะคะ
อืม
ค่ะ
คือคนที่ถือเนี่ยถ้าเขาเชื่ออย่างรุนแรงว่าตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยโดนบันดาลทุกสิ่งให้เขาได้แล้วช่วยเขาได้เนี่ยเขาเกิดความมั่นใจทำอะไรเฮ้ยสำเร็จแน่เลยสำเร็จแน่เลยมีคนช่วยฉันมีคนช่วยฉัน
อืม
อืม
มีแรงจูงใจที่ดีคิด
คิดบวก
อืม
บวกอืม
อืม
ถ้าพูดในทางของพัฒนาตนเองแบบตะวันตกก็คือเขาก็จะบอกว่าเหมือนกับ คือที่เขาบอกว่าใช้พลังจักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดอะ
อื มใช่ใช่
คิดว่าสำเร็จแน่เห็นภาพในอนาคตที่สำเร็จ
อืม มันมีแรงผลักดัน
อืม
แล้วไม่ทำไปเลยไม่ต้องสนใจว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงมันจะได้อย่างที่คุณบัณฑิตอึ้งรังสีพูดอย่างนั้นนะคะคือเป็นปรากฏการณ์เดียวกันแต่อธิบายในรูปแบบของไสยศาสตร์แต่คุณบัณฑิตอาจจะอธิบายรูปแบบของฝรั่งนิดนึง
อืมฮึ อืม อืมอืม
พัฒนาตัวเองเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเลี้ยงมาให้แบบว่าเฮ้ยไม่เก่งเดี๋ยวเฟลเดี๋ยวมีปัญหาจะได้ไหมจะอะไรพอมันอยู่กับโลกความกังวล
อื
อืม
สงสัย
มค่ะ
พลังมันอ่อน
พลังมันลบ
ใช่มันลบ
อย่างเราเนี่ยยังไม่
อืม
it happen เลยโอ้โหไหมคืนเดียวยังจัดรายการได้ทันทีมีสคริปต์ทันทีคือถ้าเราคิดว่ามันทำได้
ใช่อืม <laughs> เออ เราก็ได้ใช่
ทีนี้พอด้วยความอ่อนแอทางด้านจิตใจของคนเป็น step ที่2เนี่ย step ที่ลึกขึ้นคือที่มันมา fever ช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจโลกไม่ดี
ค่ะ
อืม
ธุรกิจอะไรเปิดก็จะซบเซามีปัญหาทางด้าน
อืมอืม
อืม
การเมืองด้วยเศรษฐกิจด้วยหลายๆอย่าง
หลายๆอย่างมารวมกันค่ะ
อืมอืมอืม
พอมันลงกันปุ๊บเนี่ยคนมันขาด hope ที่ความหวัง
อืม
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่า จะสานฝันได้อย่างไร
อืม
ก็เลยคิดว่าในเมื่อ มันมีความสงบเกิดขึ้นทุกคนลองเดินในห้างสิคะทุกคนตาเหงา
อืม อืมอืม
เศร้าหมดขาดกัลยาณมิตรท้ายสุดก็เลยต้องหันไปพึ่งลูกเทพเพราะอย่างน้อยลูกเทพก็มีความจริงใจ
อืม
อืม
ไม่ตอบกลับในสิ่งปฏิเสธในสิ่งที่เขาพูด
<laughs> เอออันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียวนะอาตมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นเหมือนจิตวิทยาชนิดหนึ่งที่เอามาเสริมเติมความพร่องบางอย่าง
อืม ที่ขาดหายไป
ความเหงา ความกังวลความเครียดอย่างที่คุณวราลีว่านะมาเติมเต็มสิ่งที่เขาปรารถนา
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ทำให้มีพลังคือคนเราเนี่ยถ้าหากว่ามีความเชื่อมีศรัทธาแล้วเนี่ยจะทำให้ทำอะไรแล้วเต็มที่เต็มร้อยพอทำเต็มที่เต็มร้อยเนี่ย
ค่ะ
มันก็ประสบความสำเร็จได้
แต่จริงๆวันนี้ก็ออกจากบ้านคือพี่สาวก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องลูกเทพนี่แกอย่าวิจารณ์นะ
นะ อ่า
เดี๋ยวไงว่า
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวของเข้าคนเขาชอบเยอะ
อ่าอ่า
ทีนี้เราก็บอกว่าถามว่ามันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่
อืม
อ่า
เชื่อพื้นฐานของจิตวิทยาหรือพุทธศาสตร์ไปมองเรื่องของวิญญาณ
อ่า อืมอืมน่าสนใจทีเดียว
เหมือนกัน
ค่ะ
นะเหมือนอย่างคล้ายๆกับกุมารทองนะคุณวราลี
จริงๆเขาก็เป็นวิวัฒนาการของกุมารทองนะ
ใช่ใช่
อืม
ในตอนตั้งต้นนะสารตั้งต้นเลยที่
อ่า
fever แรกๆอะค่ะ
อืมอืม
จากผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำธุรกิจ
กุมารทอง นางกวักอะไรประมาณนี้นะ
อืม
อาจจะ
ก็
เอ๊ะแต่ว่า
เป็น
พัฒนาการมาเรื่อย
ใน รุ่นที่เราแบบว่าเชื่อหรือว่าบางกลุ่มบางคนมีความเชื่อในกุมารทองเนี่ย
ๆอืม อืมอืม
ก็ไม่มีใครเอากุมารทองออกมาอุ้ม
<laughs> ใช่
มาพากุมารทองไปร้านอาหาร
อืม อืม
นิมนต์กุมารทองขึ้นเครื่องอันนี้มันเป็นข้อแตกต่างกัน
อ่าใช่
ในประเด็นที่ต่อมาว่าเอ๊ะ ทำไมไม่อุ้มกุมารทองในสมัยนั้นถ้าสมมุติว่าชนกลุ่มนั้นมีความเชื่อว่ามันจะทำให้เขาดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อาจจะเป็นว่าคนเดี๋ยวนี้กล้าแสดงออกรักอะไรชอบอะไรเขาก็กล้าแสดงออกเหมือนคนเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นกระเทยเดี๋ยวนี้ทำอะไรได้เปิดเผยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นคน ต่อไปก็อาจจะ ไม่เฉพาะตุ๊กตาเทพเท่านั้นอาจจะอุ้มปลัดขิกตัวใหญ่ๆเดินไปตามห้างก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> มันไม่แน่เพราะว่ามันแล้วแต่กระแสว่าใครจะปั่นกระแสตรงไหนขึ้นมาและเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจด้วยนะคุณมอลลี่
คิดว่า
อืม
อืม
อย่างนี้ค่ะสินค้าอะไรที่ติดอย่างรุนแรงแล้ว fever เนี่ยมันจะตอบโจทย์ความขาดในจิตใจ
อืม ใช่
นะคะ
ค่ะ
สมมุติว่าสมัยก่อนเป็นยุคที่ไม่มีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ
อืม
อือฮึ
ผีคำชะโนดแล้วก็มีเอาอะไรนะผ้าเน่าๆไปหิ้วอยู่แถวป่าช้าแล้วก็
<laughs> อ่า
พัฒนาการมาหน่อยก็มาเป็นอะไรนะพวกก่อนลูกกอกก็คือจะเป็นพวกสาริกาลิ้นทองไม้ประหลัดขิกอะไร
อ่าอ่าอ่า
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีสาริกาลิ้นทองแล้วก็จะมา กุมารทอง
อ่า
กุมารทองก็จะมีเวอร์ชันใหม่เป็นแบบลักยมพิเศษรับใส่สร้อยคอพกไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ถ้าเปรียบเทียบกับวิวัฒนาการก่อนมาถึงลูกเทพก็จะเหมือนตอนที่เรามีโทรศัพท์
อืม
โทรเลขโทรศัพท์บ้าน
อ่า อืม
มือถือตู้มือถือน้ำกระติกน้ำไล่มาจนมาถึง
อ่า ใช่
iPhone ถูกไหมฮะทีนี้ตุ๊กตาเทพก็อาจจะเป็น
ใช่
iPhone 6
อ่าประมาณนั้นถ้าเทียบ
อื
อ่า
กัน
ม
มี option สวยงามหน้าตาดีพกไปไหนง่ายไม่ต้อง
นะ อืม ใช่อ่า
ค่ะ
หิ้วหนัก
อ่า
ทีนี้แล้วพกไปก็อาจจะเหมือนแฟชั่นเหมือนคล้ายๆกระเป๋าแบรนด์เนม
อืม อ่าคือพัฒนาการคือมีรูปร่างสวยงามสามารถเติมแต่งเพิ่มเติมให้ดู
อืม
in trend ให้ดูทันสมัยให้ดูกับเข้ากับชีวิตของคนปัจจุบันได้ด้วยทำทรงผมแบบไหนก็ได้ใช่ไหม
เออ
ผัดหน้ายังไงก็ได้ทาปากก็ได้ใส่เครื่องประดับก็ได้เออซึ่งแต่ก่อนกุมารทองเขาไม่มีถึงขนาดนี้
ใช
นี่คือพัฒนาการ
่ค่ะแล้ว
คือถ้ามีความเชื่อในเรื่องของวิญญาณนะคะถ้าสมมติเหมือนกันหมดนะตุ๊กตาเทพจะต่างจากกุมารทองตรงที่หนึ่ง
อืม อืม อืม
แบบไปไหนมาไหนได้เหมือนกระเป๋าแฟชั่นแบรนด์เนม
อืม เออเออ
แล้วก็ตุ๊กตาเทพเนี่ย สามารถ เขาเรียกอะไรอะเอาไปอวดได้ว่าฉันรวยอะจะเซเลบริตี้
เออ เออ
วัตถุนิยมแรง
เออถ้าใช้ของที่มีราคาแพงหรือว่าสวยมากๆก็จะ
อืมค่ะ ใช่
ฮะ
แพงขึ้นมานะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างกับ costing บางตัวของตุ๊กตาเทพเนี่ย
อ่า
บางตัวนะคะบาง
อืม
generation ที่เขามีกันอยู่ในกลุ่มเนี่ยบางตัวเนี่ยเริ่มตั้งแต่แบบ
อ่า
9,000 ถึง 30,000
อืม
ต่อตัวนะคะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่การลงสักตั้งแต่
อ่า
3,000 ถึง 30,000 9,000 ถึง 90,000 บางตัวมีเป็นแสน
อืมอืม
นะคะนี่คือราคาของฟีเวอร์ตุ๊กตาเทพนะปัจจุบัน
ใช่
อือฮึ
และยังไม่เท่านั้นถ้าสมมุติว่าของพี่มีหนึ่งตัวแล้วพี่งานยุ่ง
อ่า
พี่จะต้องไปจ้างคนเลี้ยงเลี้ยงกลุ่มตุ๊กตาลูกเทพ
โอ้มีนัสซอรี่ให้ด้วย
มีเนสใช่มีเนอร์เซอรี่ด้วยแล้วก็เนอร์เซอรี่เนี่ยชั่วโมงละ
อ่านัสซอรี่ให้ด้วย อ่า
500
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
นะคะชั่วโมงละ 500บาทนะคะที่จะต้องดูแลน้องตุ๊กตาเทพ
อืม
ฮะ
อืม
ในเวลาที่เจ้าของไม่อยู่
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันแบบว่า
อืม
เริ่มจะออกแนวทางสายกลางมาแล้วเริ่มสุดโต่ง
อะ อะไรกันหรือเพราะว่า
ประมาณนั้น
เอออืม
อ่า
พอทราบข่าวแล้วก็ติดตามนิดนึงแบบว่านะก็แบบว่า
อ่า
เราก็อยู่ในกลุ่มสังคมนะก็ต้องทัน
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ตามเกาะ
ใช่
ค่ะ
ข่าว
ใช่
ค่ะ
เขานิดนึงว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไง
ได้ปรับตัวได้อืมอืม
พอฟังถึงว่าเออเข้าคอร์สอุ้มไปเรียนต้องทำรายงานก็ แต่ว่าพอจบหลังจากนั้นมาเนี่ยต้องมีอาการ เลี้ยงพาเข้าเนอร์เซอรี่มีคนดูแลในช่วงที่ไม่อยู่
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้คิดยังไงคะพี่ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
จริงๆมันมีหลายหลายแบบคือคลาสของราคามันไม่ใช่วัตถุดิบอย่างเดียวนะมันอยู่ที่ใครปลุกเสก
อืม อ่า ใช่เออเออสำคัญ
ใช่เออต้องมีพระองค์ไหนปลุกเสกด้วย
เดี๋ยวนี้มีปลุกเสกมาจากเขมรก็มีนะมีสักยันต์มีอักษรแบบเขมรมาเลยอันนี้ก็แพงถือว่า
ค่ะ
อะไรว่าอะไรนะ
Import
import
เหมือน
Import มา
มาจากต่างประเทศ
ที่ฉันไปเขมร
เออเออ
ไปงานแต่งเมื่อเดือนที่แล้วก็เจอแบบว่าลิปสติกสักยันเขมร
อ่าอ่า เออเออ
อ่า
สีผึ้งลิปสติกเอาหน้าตาเหมือนแบบแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยมาทำเป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่มีแบบอะไรที่เป็นแบบตลับแล้วนะฮะ
อืม อืมอืม
ก็ลูกเทพเนี่ยก็ขึ้นอยู่ กับราคาแล้วก็ถามว่าเราจะตัดสินใจว่ามันใช่ไม่ใช่เนี่ยดูที่เงินในกระเป๋าก่อน
อืม
เงินในกระเป๋าก่อน
<laughs> เออเข้าใจพูด
อ่า
คือถ้าเกิดจะพบบนแฟชั่นเนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มเหมือนทามากอจิเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขามีความเชื่อในตัวเกจิพระอาจารย์อย่างแรงมาก
อืม
อืม
โอกาสที่เขาจะเลิกเลี้ยงน้อยมาก
อืม
ยกเว้นอาจจะเปลี่ยนจากลูกเทพไปเป็นแม่เทพหรือมีตัวอย่างอื่นที่มีวัฒนาการรุ่นใหม่
อืมอืมอภิมหาเทพ
อืม
แบบ
อภิมหาเทพ
อาจจะเปลี่ยนจากแบบ iPhone ถือเป็นอันเบลเลอร์อาจจะเปลี่ยนเป็นแค่ว่า finger scan แล้วโทรได้เป็นแหวนเลยคือจะมีการเปลี่ยน
<laughs> อืม อ่า อืมอืม
ของรุ่นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่ศรัทธาพระเกจิอาจารย์มากๆจะ เกจิที่ไม่ใช่พระทางพุทธศาสนานะคะเป็นทาง
อืม
ค่ะ
ไสยเวทเขาจะเชื่อเลยว่า
อ่า
สามารถสะกดดวงวิญญาณเข้าไปได้
อืม
อืมเป็นความเชื่อ
ซึ่ง
อืม
ด้วย
ทางดิฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันเกิดขึ้นจริงไม่ได้เราพิสูจน์ไม่ได้มากกว่า
อืม อืมแต่ว่าอาตมามีเคสหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นเก่านะเป็นรุ่นกุมารทอง
ค่ะ
เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งมีโยมท่านหนึ่งโทรมาหาบอกว่าเนี่ยเป็นทุกข์มากเลยปรึกษาหน่อย คือลูกสาวเนี่ยเลี้ยงกุมารทองเอาไว้
อื
นะย้ำว่ากุมารทองนะไม่ใช่ ตุ๊กตาเทพแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีส่วนคล้ายๆกันบางมุมนะ
ค่ะ
บอกเนี่ยกวนจังเลย
อืม
นะกวนลูกสาวลูกสาวไม่ได้หลับได้นอนเหมือนคล้ายๆมากระตุก
มาเล่นด้วย
ผ้าปูที่นอนบ้างมาดึงหมอนบ้างอะไรบ้างทำให้ลูกสาวเครียด ไม่รู้จะแก้ยังไงโทรมาปรึกษา 2-3 ครั้งอาตมาก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยววันไหนโยมว่างโยมมาให้อาตมาอาตมาจะรับเอาไว้เลี้ยงเอง
ค่ะ อืม
นะ โยมก็เอามาจริงๆนะท่านผู้ชมโยมท่านนี้ก็เอามาให้อาตมาอาตมาก็ดูก็เป็น นะเป็นปูนปัตเตอร์ธรรมดานี่แหละนะไม่มีอะไรก็แต่งหน้าแต่งตาเป็นตุ๊กตา
แต่เขาจะ imagine ต่อ
ค่ะ
นะ โยมมาให้แล้วก็ได้คุยสนทนากันแล้วโยมก็ลากลับนะอาตมาบอกเดี๋ยวอาตมาจัดการให้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่กลับไปวุ่นวายอีกแล้วนะพอโยมไปมันก็หักคอทิ้งลงถังขยะไปเลย
อืม อืม
ก็ไม่เห็นทุกวันนี้ไม่เห็นมีกุมารทองมาทำอะไรเพราะนั้นมันอยู่ที่ศรัทธาศรัทธานี่แหละเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่า
ค่ะ
เราไปศรัทธาในสิ่งที่ผิด
อืม
มันก็จะทำให้เรานั้น เดินทางถลำลึกไปในทางที่มันเสียเวลาเสียเงินเสียทองแต่ถ้าเราศรัทธาในสิ่งที่ถูกมันก็จะอำนวยประโยชน์อย่างมหาศาลเพราะศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่พ่อค้าเขาเอามาปั่นราคาเป็นส่วนหนึ่งของการปั่นราคาสิ่งเหล่านี้เขา
ใช่ค่ะ
ใช
เห็นคนศรัท่ธามากเขาก็ทำให้มันเวอร์ให้มันแพง
สร้างตำนาน
ค่ะ
นะยิ่งคนศรัทธามากก็จ่ายได้มากนะซื้อได้ราคาแพงมากเพราะฉะนั้นราคาของสิ่งเหล่านี้ก็จะขึ้นกับศรัทธาของคนด้วย
ค่ะ
คนไม่มีศรัทธาให้ฟรียังไม่อยากได้เลยแต่คนมีศรัทธาเป็นล้านก็
ใช่วางเฉย
อืม
เอา
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้แบบว่ามาแรงแล้วก็อย่างกับที่พี่บอกว่าใครมีอำนาจในการจ่ายความศรัทธาแรงกล้าจ่ายเยอะขึ้นก็ทำให้เขามั่นใจขึ้นนะคะ
นะ อืม อืม ใช่
ๆค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนี่มีถึงขนาดว่าแบบไปแบบอัญเชิญ
อืม
ให้มาเป็นแบบว่ากำเนิดเทพมาเกิดใหม่ในตุ๊กตาตัวนั้นของตน
เออ เห็นไหมทำถึงขนาดนั้น
ก็คล้ายๆกับที่เรา
อืม
อันนี้อาจจะไม่ได้ระบุศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์อะไรนะคล้ายๆกับที่เราแบบไปทำศาลเจ้าทงเจ้าที่อะไรแบบพยายามที่จะแบบเฮ้ยนิมนต์เทวดาเข้ามาอันนี้จากที่เรา
ค่ะ อืม อืม
อืม
สังเกตคนที่
ค่ะ
อืมอืม
แพงๆอะนะคะแต่คนที่ไม่มีตังค์หน่อยสัก9,000หรือ3,000แถวสำเพ็งเงี้ยเขาจะไปปลุกเสกลักษณะที่ว่าเอาผีลูกกอกเข้ามา
อ
เขาจะมีการจัดคืลาส
อืม
ม
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยานขั้นไหนไปดูว่าใครเป็นเทวดาชั้นจตุภูมิหรืออะไรอะไร อะไรอย่างนี้ไงก็คือยังงงอยู่เหมือนกันหรือว่าอันนี้เป็นวิญญาณเกเรกาล่าหรืออะไรคือเขาคงมีจัดการจัดชั้นลำดับด้วย
อืม อืมอืม อืม
ว่าเป็นเทพชั้นไหนไหนไหน
ความ <coughs> เทพชั้นไหน
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นลูกเทพชั้นไหนที่จะมาจุติมาเกิดในตุ๊กตาเทพตัวนั้นๆ
อืม
ทำนองนั้น
แล้วแบ่งกันออกมาเป็น
คอส
costing ค่าใช้
ใช่
อืม
จ่าย
ใช่ฉะนั้นอยู่ที่ว่าตัวคนปลูกเสกกับศรัทธาที่เกิดขึ้น
อือหือ
อืม
นะคะเป็นหลักทีนี้มันจะสร้างไงคะคือความมั่นใจแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์อย่างดิฉันนะไม่มีตังค์ทำซื้อ
อืม
ค่ะ
ตุ๊กตาลูกเทพดิฉันก็ไปทำหมอนเทพอยู่บ้านเองไม่ได้พูดละเอียดนะแต่คือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองไม่ได้มีปัญหาปมตรงนั้นอยู่แล้วก็
อ่า
อืม
อืม
คิดว่าถืออะไรก็ได้
ค่ะ
อืม
ของแบรนด์เนมก็ช่างมันไม่มีก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอเรา compare อะไรกับคนที่ศรัทธา มากๆอย่างมีลูกน้องอ่ะอะไรก็จะต้องไปขอลูกกอกอะไรต้องไปขอกุมารขออะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
แรกๆเหมือนจะดีนะคะหลังจากนั้นประมาณสักปีหนึ่งนะคะแรงศรัทธา
อืม
การเติบโตของอาชีพหรือการเงินจะตัน
ค่ะ
เพราะทุกอย่างไปศรัทธาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดแต่ลืม
อืม อืม
อืม
ลูกค้าลืมหน้าที่
อ
ลืม
ว่าจะ
ืม
การ
ต้องทำ
พูดได้ดี
ทำบุญ
อะไร
มากใช่
ค่ะ
ทีเนี้ยพอปีที่จะเห็นเลยนะคะว่าคนที่ศรัทธาเรื่องแนวนี้อาจจะมีจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่พอเราไม่ปักจิตในกิจวัตรประจำวันชีวิต
เออ อืมอืม
ค่ะ
ปัจจุบันที่เป็นอาชีพเราอ่ะ
อ่า
มันทำให้ drop ลง
อืมฮึ
ทุกอย่างจะไป assume กับที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดหรือสิ่งลี้ลับไสยศาสตร์
อืม
ซึ่งตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องพวกนี้เหมือนกันก็
อืม
อืม
เรียนตามตรงแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะไม่ใช่หมอผี
ค่ะ
ก็เป็นคนชอบศึกษาเรื่องระลึกชาติมาก
ค่ะ
อ๋อนะ
ก็เพื่อเขามีความเชื่อว่าที่อังกฤษว่า
อืม
เอาความทรงจำเก็บอยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยในดวงจิตเราสามารถเรียก
อืม
recall ขึ้นมาได้ก็จะโดน
อืม
อืม
ทางพระอาจารย์หรือว่า
อืม
ผู้ที่วิปัสสนาค่อนข้างเยอะอะค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
ว่าแล้วเธอจะระลึกไปทำไมเขามุ่งสู่นิพพานบอกก็มา
อื ม
อืม
อ๋อค่ะ
สนุกเขาเรียกติดอะไรติดฌานเหรอ
อืม เออ
คือจริงๆไม่ใช่เลยค่ะมันไม่ใช่
ติดยา
อืม
เรื่องของลี้ลับหรือคนบ้าอะไรเลยมันแค่ว่าเราเล่นดูว่าเฮ้ยเราจะมี
อืม
recall memory อะไรเก่าใหม่ไหมฉะนั้น
อืม
อืมค่ะ
ลูกเทพก็อาจจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่สร้างความมั่นใจผ่านสิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นพลังงานอย่างหนึ่งก็ได้
อืม
ได้ค่ะ
อันนี้เราไม่รู้
อืม
โอเค
อืมอืมอืม
ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวคำถามนี้ขอถามพระอาจารย์แล้วกันนะคะในสายพระ
ว่าไปจัดไป อืม
ว่าตุ๊กตาลูกเทพกับกุมารทองเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
อืม โอ้โหอันนี้ต้องไล่ยาวอ่ะไม่เป็นไร
ให้เวลา 2 นาที
เออ สาธุคุณได้สิทธินั้นนะบัดนาวนะอย่างกุมารทองเนี่ยต้องย้อนความไปสมัยโบราณเลยนะคุณวราลี
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเราไปอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผน
อืม
นะของสุนทรภู่
อืม
อืม
ค่ะ
เราจะเจอตอนหนึ่งที่ ขุนแผนนั้นทะเลาะกับพ่อตาแม่ยายนะพ่อตาแม่ยาย ต้องการจะฆ่าขุนแผนเพราะเห็นว่าเป็นคนที่เล่นไสยศาสตร์
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
เอาไว้ไม่ได้ต่อไปมันทำนู่นทำนี่แล้วเรากำกับดูแลยาก
ค่ะ
ก็เลยให้ลูกสาวซึ่งเป็นเมียของขุนแผนนั้นชื่อนางบัวคลี่วางยาพิษ
ค่ะ
วางยาพิษขุนแผน นะ ขุนแผนก็เลยทำไง ตอนนั้นนางบัวคลี่ท้องอยู่นะท้องแก่อยู่ขุนแผนก็เลย ฆ่านางบัวคลี่แล้วก็เอามีดกรีด
อืม
นะกรีดท้องเอาไปทำกุมารทอง
อืม
นะเอาไปทำกุมารทอง
อืม เอาเด็กในท้องไปทำ
นี่คือใช่ก็คนไปอ่านเรื่องราวนี้ก็กลายเป็น จินตนาการแล้วก็กลายเป็น สิ่งที่เรียกว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นของขลัง
ของขลัง
นะไปตามวรรณกรรมที่เกิด
อืม
ค่ะ
ขึ้นเพราะวรรณกรรมเข้าใจไหม
ค่ะ
นะก็เกิดมีการทำกุมารทองทำน้ำมันพรายนู่นนี่นั่น
อืม
เนี่ย
อืม
ค่ะ
เกิดจากเรื่องขุนช้างขุนแผนด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะคราวนี้
แล้วตุ๊กตาเทพอะคะ
มาตุ๊กตาเทพเนี่ยก็เป็นวิวัฒนาการอย่างถ้าเป็นกุมารทองเนี่ยบางทีมันดูน่ากลัวไปนะถ้าเป็นตุ๊กตามัน
ใช่ น่า
น่ารัก
ดูดูน่ารัก
รักฟรุ้งฟริ้ง
มีทรงผมมีสีสันนู่นนั่นก็เลย เกิดมีคนมีไอเดียว่าเอ้ยเราทำเป็นตุ๊กตาดีกว่าแต่ว่าเอาความเป็น กุมารทองเนี่ยมาใส่เข้าสักนิดหนึ่งคือไปให้พระท่านปลุกเสกให้ท่านอะไรอะ
อืม เจิมยันหน้าผาก
เจิมให้เกิดความขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์เหมือนน้องๆกุมารทองให้ปก
อืม
อืม
ปักรักษาคุ้มครอง protection
อืม
แต่บางคนก็ไม่สนใจนะท่านพิธีกรบางคนนั้นต้องการแค่ความสวยงามน่ารักเอาไว้กอดเล่นเอาไว้โชว์แต่ไม่ต้องการความขลังไม่ต้องไปเจิมอะไรทั้งนั้นคือได้อุ้มได้โชว์ได้พูดคุยด้วยก็ผ่อนคลายความเครียดนะเป็นความรู้สึกดีๆเหมือนได้เลี้ยงลูกได้อุ้มเด็กแล้วมันไม่มีพิษมีภัยอะไรกับเรา
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าคนบางทีมัน <laughs> อันตรายเหมือนกันใช่ไหม
อืม
เลี้ยงตุ๊กตาเลี้ยงตุ๊กตาเทพอะไรเงี้ยบางทีมันก็นะให้กินอะไรมันกินเสร็จแล้วก็กินต่อได้ <laughs> มันกินไม่ได้จริงๆหรอกมันเป็นอุปทานเข้าใจไหม
ถูกประหยัด แล้วไม่ต้องไปอาบไม่ต้องไปเหม็นด้วยนะถ้าเกิดอย่างเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรมันก็จะมีกลิ่น
<laughs> ใช่ นะนี่คือความแตกต่างนะ
ความแตกต่าง
ตุ๊กตาเทพนั้นคือเป็นวิวัฒนาการจากกุมารทองแต่ว่ามี2สไตล์คือสไตล์แบบไสยศาสตร์กับสไตล์แบบ
แฟชั่น
แฟชั่นประมาณนั้น
แฟชั่น
ค่ะ
แต่ว่าอาตมามองว่าความจริงแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องที่เอาวิญญาณมาเข้ามาสั่งช่วยนู่นช่วยนี่นะอาตมาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะพิสูจน์ยากแล้วก็เราตั้งใจทำมาหากินดูแลตัวเองอย่างที่คุณวราลีว่าดูแลการงานของเราดูแลคนครอบครัวของเราเลี้ยงดูนะบุตรภรรยาสามีพ่อแม่ปู่ย่า
อืม
ค่ะ
ตายายอยู่ในบ้านเดียวกันให้มีความสุขอันนี้อาตมาคิดว่า happiness กว่า นะ happiness กว่า
ค่ะ เห็นด้วยค่ะ
นะ <laughs> นะเวลาหมดอีกแล้ว
ค่ะ
นะโอ้พูดถึงตุ๊กตาเทพกุมารทองวันนี้เวลาหมดไปเร็วมากเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะ ได้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวจะมาให้แม่มดจิตวิทยานะได้พูดถึงกุมารทองหรือว่าตุ๊กตาเทพในช็อตที่2กันต่อไปขอเจริญพร